รีวิวพัดลม Bonitaire นะครับ พัดลมสำหรับ คนชอบใช้ชีวิตกลางแจ้งนะครับ ขนาด 10 นิ้วนะครับ ตัวก่อนหน้าเป็น 12 นิ้ว ก็เล็กกระทัดรัดนะครับ เป็นแบบชาร์จแบต นี่นะครับ ชาร์จแบต ปรับระดับ ได้นะครับ นี่ซื้อมายังไม่ได้ชาร์จแบตนะครับ ลองหมุนดู ไฟขึ้น พัดลมหมุนแรง เขาบอกเปิดเต็มกำลังเนี่ยเปิดได้ 5-6 ชั่วโมงเลยนะครับ ลมแรงใช้ได้ สบาย ร้อนนี้หายห่วง ด้านหลังตรงนี้นะครับ เป็นแบตเตอรี่นะครับก็มีจุกตรงนี้ สำหรับชาร์จ นะครับ แล้วก็ USB นะครับ USB มีสเปคเขานะครับ ใช้ไฟ 12 โวลต์